พญางูใหญ่นาคราชองค์ดำความเชื่อที่สายมูจำนวนมากแห่ไปกราบไหว้ขอพรโดยเฉพาะในเรื่องการงานการเงินและโชคลาภวัดภูยอดรวยนี่คือวัดที่เราจะพาไปชมกันในคลิปนี้ครับ วัดภูยอดรวยนี้ตั้งอยู่ที่บ้านนาหว้าร่องเขตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นสถานที่ประดิษฐานของหลวงพ่อยอดรวย108พระองค์ เจดีย์พระพุทธเจ้า28พระองค์ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมด้วยนะครับอีกที่ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยและยังมีพระพุทธรูปและเจดีย์เล็กๆสีขาวนะครับเรียงรายอยู่หลายองค์ให้นักท่องเที่ยวได้แวะชมและสักการะกราบไหว้ติดทององค์พระซึ่งเป็นองค์เจดีย์สีทองใหญ่ สถาปัตยกรรมเป็นแบบพม่าที่ล้อมรอบไปด้วยองค์เจดีย์สีขาวเรียงรายบนหน้าผาดูสวยงามตระการตาทีเดียวครับ เข้ามาภายในวัดแล้วนะครับเมื่อกราบสักการะองค์เจดีย์สีทององค์ใหญ่แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของวัดภูยอดรวยนั่นก็คือบ่อหินขนาดใหญ่หรือว่าถ้ำของพ่อปู่พญานาค เป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาสตร์เทวมันตราพยากรณ์ที่มีชื่อว่าถ้ำรอดมีความยาวประมาณ35เมตรกว้างประมาณ 1.5 เมตรครับสูงประมาณ 1.2 เมตรเป็นที่ประดิษฐานของพญางูใหญ่นาคราชองค์สีดำสนิททั่วทั้งร่างนะครับมี5เศียรความยาวประมาณ40เมตร อยู่ด้านล่างหน้าผาบริเวณถ้ำรอดนะครับโดยส่วนหางและส่วนหัวก็จะอยู่คนละฝั่งของทางเข้าออกของถ้ำส่วนลำตัวจะพาดผ่านไปกับผนังหินมองดูแล้วก็เหมือนกับองค์พญานาคมีชีวิตจริงๆเลยนะครับนอกจากนี้ด้านล่างก็จะมีแอ่งน้ำขนาดเล็ก ซึ่งมีชื่อเรียกกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อลงไปด้านล่างก็จะรู้สึกถึงความเย็นถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่เปรียบเสมือนเมืองแห่งบาดาลที่ผู้คนต่างมีความเชื่อศรัทธาและเดินทางเข้าไปกราบไหว้ไม่เว้นแต่ละวันนะครับจึงเป็นแหล่งรวมคนที่มีความเชื่อและนับถือองค์นาคราชนะครับที่พากันเดินทางมากราบไหว้ขอพรและขอให้ประสบความสำเร็จในคำกล่าวขอพรนั้นนะครับ สำหรับใครที่จะขอพรพญานาคองค์ดำ5เศียรนะครับก็มีคำแนะนำให้ไหว้ด้วยบายสี1คู่เพราะว่าบายสีนั้นเป็นตัวแทนของคนที่กราบไหว้และก็การให้ความเคารพสูงสุด แล้วก็ขอพรท่านในเรื่องที่เป็นเรื่องของชื่อเสียงการงานโชคลาภนะครับโดยพานบายสีเนี่ยทางวัดก็จะมีให้บูชาหรือว่าใครจะนำมาเองก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ สำหรับการเดินทางไปยังวัดภูยอดรวยนะครับสามารถขับรถยนต์ส่วนตัวจากเมืองอุบลราชธานีนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอตระการตาพืชผล แล้วก็เมื่อถึงสี่แยกใหญ่ในอำเภอนะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสี่แยกป้อมตำรวจก็ให้เลี้ยวขวาเพื่อมุ่งหน้าไปที่อำเภอศรีเมืองใหม่ใช้ระยะทางประมาณ32 กิโลเมตรครับจากนั้นเมื่อถึงอำเภอศรีเมืองก็จะสามารถเข้าได้2ทางคือเส้นทางบ้านนาว่าจะใกล้กว่านะครับมีลานจอดรถถึงด้านหน้าปู่องค์ดำเลยนะครับไม่ต้องเดินไกลและเส้นทางบ้านร่องเขมันนะครับซึ่งก็จะไกลกว่าและอีกเส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางบ้านร่องเขมันซึ่งก็จะไกลกว่าประมาณสัก10 กิโลเมตรแต่ว่าเหมาะสำหรับคนที่มาจากเขมราฐหรือว่าโพไซนะครับทั้งนี้เส้นทางเข้าวัดค่อนข้างจะลำบากนะครับเนื่องจากว่าเป็นภูเขาแต่ก็จะมีที่จอดรถเพียงพอนะครับรถเล็กสามารถเข้าไปได้ครับแต่รถที่ประเภทโหลดเตี้ยแล้วก็รถทัวร์นี่ก็ไม่แนะนำนะครับถ้าจะหาข้อมูลเส้นทางเพิ่มเติมจากคนในพื้นที่ก่อนก็จะดีนะครับแล้วก็จากจุดจอดรถไปถึงองค์ดำก็จะมีรถบริการรับส่งไว้ให้บริการสำหรับคนที่ไม่สะดวกจะเดินขึ้นไปนะครับ วัดภูยอดรวยนั้นเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 6:30 นเช้าจนถึง 5:30 นช่วงเย็นด้วยความงดงามขององค์พญานาคราชสีดำที่จังหวัดอุบลราชธานีนี้ทำให้วัดภูยอดรวยนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศนะครับนักท่องเที่ยวหลายคนนิยมแวะเวียนมาบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อมากราบไหว้ขอพรบูชาองค์พญานาคราชเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตและขอโชคลาภให้กับตนเองและครอบครัวอีกหนึ่งวัดน่าแวะเข้ากราบสักการะเยี่ยมชมที่คอลัมน์อารัมทัวร์อยากจะแนะนำให้ได้ไปกันนะครับอย่าลืมนะครับชอบคลิปของเราก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่น่าสนใจในช่องนี้อีกนะครับอายุเป็นเพียงตัวเลขครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ